สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามดูความคืบหน้าเรื่องระบบตั๋วร่วมของระบบขนส่งมวลชนกันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับได้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมโดยเตรียมเสนอร่างกฎหมายเสนอคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้า พร้อมเร่งให้บัตรแมงมุมบัตร MRT Plus ของรฟม.และบัตร Rabbit ของ BTS ใช้งานร่วมกันได้โดยจะลงนาม MOU ร่วมกันในวันที่ 27 มีนาคม 2563 เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ จากการที่กระทรวงคมนาคมมีนโยบายให้จัดทำระบบตั๋วร่วมเพื่อสร้างความสะดวกสบายรวดเร็วให้ประชาชนแล้วก็เป็นการส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งมวลชนของประชาชนนั้นล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2563 ที่ห้องประชุมกระทรวงคมนาคมนายชัยวัฒน์ทองคำคูณปลัดกระทรวงคมนาคมได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการระบบตั๋วร่วม โดยมีหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมคือผู้แทนจากกรมเจ้าท่ากรมการขนส่งทางบกกรมทางหลวงสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.การรถไฟแห่งประเทศไทย บริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดหรือรฟฟท.การทางพิเศษแห่งประเทศไทยการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.บริษัทขนส่งจำกัดบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะธนาคารแห่งประเทศไทย บริษัทธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆเข้าร่วมประชุมหารือ ปลัดกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าที่ประชุมรับทราบความคืบหน้าและติดตามแนวทางบริหารจัดการระบบตั๋วร่วมเกี่ยวกับความคืบหน้าการจัดทำร่างพระราชบัญญัติบริหารจัดการตั๋วร่วมพ.ศ.ซึ่งกระทรวงคมนาคมได้มีหนังสือถึงสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2563 เสนอร่างระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการบริหารจัดการตั๋วร่วมพ.ศ.เพื่อเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาให้ความเห็นชอบตามขั้นตอนแล้วคาดว่าจะสามารถเข้าครม.พิจารณาได้ในสัปดาห์หน้า นอกจากนี้ยังติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานตามแผนการดำเนินการระบบตั๋วร่วมของหลายหน่วยงาน และก็ได้มอบหมายให้สนข.กรมเจ้าท่ารฟม.กรุงเทพมหานครและผู้ประกอบการภาคเอกชนประชุมหารือร่วมกันเพื่อจัดทำแผนการใช้ตั๋วร่วมสำหรับการขนส่งทางน้ำและนำเสนอในการประชุมครั้งต่อไป นายชัยวัฒน์ทองคำคูณยังกล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินงานพัฒนาระบบการใช้งานร่วมกันของระบบตั๋วร่วมในระยะเร่งด่วนคือการทำให้บัตรแมงมุมบัตร MRT Plus ของรฟม.และบัตร Rabbit ของ BTS สามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยล่าสุดสนข.ได้จัดประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งสรุปผลได้ดังนี้ 1. งบประมาณแหล่งที่มาของงบประมาณให้แต่ละหน่วยงานใช้งบประมาณของตนเอง 2. การจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU โดยมีหน่วยงานลงนามจำนวน 5 หน่วยงานได้แก่ สนข.รฟม.กทม.บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ BTS 3. บันทึกข้อตกลงทางธุรกิจในส่วนของการเติมเงินให้เติมเงินที่ผู้ออกบัตรเท่านั้นแต่สามารถอ่านข้อมูลในบัตรข้ามระบบกันได้สำหรับกรณีใช้บัตรข้ามกันเข้าได้แต่เงินในบัตรไม่เพียงพอให้จ่ายเป็นเงินสด 4. แผนการดำเนินงานเร่งดำเนินการเพื่อพัฒนาระบบให้เป็นไปตามแผนที่คณะกรรมการกำหนดไว้ โดยที่ประชุมรับทราบเรื่อง MOU และมีมติให้ลงนามในวันที่ 27 มีนาคม 2563 ที่กระทรวงคมนาคม โดยจะเชิญนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน ระบบตั๋วร่วมเป็นแนวคิดที่พูดถึงกันมานานและหากมีการเปิดใช้งานได้จริงก็จะถือว่าเป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งของระบบการขนส่งมวลชนของไทยเพราะจะเพิ่มความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะทุกรูปแบบให้กับประชาชนด้วยบัตรเพียงใบเดียว และยังสามารถต่อยอดการใช้งานไปยังภาคส่วนอื่นๆนอกเหนือจากภาคขนส่งในอนาคตได้อีกด้วยครับ